โอ้นี่นี่นะขั้นตอนเนาะท่านผู้ชม ถ้าเฮาบ่มาเฮาก็บ่ฮู้ล้าง สะอาดข้างในบ่นี่ ก็ล้างนี่แหละตอนเบิ่ง <laughs> เออ
เออเชื่อก็เชื่อมีหลายเนาะเกือเนาะน้อยนึง
ตะเบิ่นเด้อบ่
<laughs>
กระดัง
เชียเอ
เสียโอ้ อ๋ออาหารเพิ่นท่านผู้ชมใส่ในนี่บ่
เออแต่จาก
โอ้เจาะมัด ไปซ่อนปูซ่อนปลาโอ้ก็โดย เออโอ้งามเว้ย <laughs> สองหลังติดกันเบิ่งเดลินโอ้บ่แม่นน้ำห้วย
เออ
ล้างแบบธรรมชาติเนาะ เอาขี้ทรายแล้วก็เอา หญ้านั้นจะมาเกิดลูกอยู่นี้ เขาเจ้าจะบ่ให้เกิดอยู่เทิงเฮือน <laughs> ปูมีแต่ตัวใหญ่ๆ ปู เส้นทางโหดอีหลี <laughs> ไปตามห้องผู้ห้องพานี่ <coughs> โหดทั้งนั้นเลย สุดยอดของการเดินทางเลย ลงคอยเนาะ ต้องได้คอยลง โอ้โห ยอดยอด ตามยัง มัดส่วน <laughs> ตำตำยังนี่ฮะ ตำบอน เกลือหมู เจมาลีกบ่ ตะบืนโอ้ เห็นน้ำพัก
อาจารย์
เอาเห็นน้ำพัก
บอกจะดู
ส้มผัก
น้ำพักน้ำพักเนาะ
ส้มผักก่อน
เห็ดสมพักบ่
หลังจากมันส้มแห้งแล้วก็เอาไปเฮ็ดน้ำผัก
เออ มีขั้นตอนเนาะ วิธี เออ <laughs> โอ้ยเหียแล้วเหียแล้ว
มอมกรอกในปะยัน
เออยัด
ตาเดือ
เออ
มอมตาเดือจ้าเลยขนาดเกิด
เออ nhá ờ
เออ อ่า
จ้า
เห็ดส้มเนาะ โอ้ เนาะ
วิธีอันนี้คือวิธีการของเขาเฮ็ดส้มผัก
เออ
ของเขาเจ้าส่วนหลายเขาเจ้าจะไม่ได้คั้นเอาคือแถวบ้านเฮานะ
เขาบอกคั้นเนาะ
เจ้าจะตำเอาเพราะว่ามันเป็นผักกาดแก่
เขาตำเอา โอ้
ตำเอาตำแล้วก็ไปปรุงชื่อเครื่องแบบเฮาเฮ็ดคั้นส้ม
อืม ขั้นตอนเนาะบ่ได้ใส่หยังเลยบ่บ่ใส่บอยบ่ใส่เตี้ยวบ่เจ้าเตี้ยวเจ้าบอยบ่
เจาะเปิดกระจายเจาะเตียวเจาะบอย
สนวนายโยเจาะกันโดมัน
เออ
เออ
เจาะออกบอยเปิดยัดเลย
สนวนายโยเจาะกันโดสนวน
เออ
เออเดี๋ยวนี้ มีแต่ผักกาดล้วนๆบ่ทันได้ซื้อเครื่องปรุงไปเลยนะ
แล้วเฮา แล้วเฮาเอาไปใส่ใส่ใส่กระบังบ่หรือว่าใส่หยัง
ยัดตั้งแหละเพี่
ยัดตั้งนะ
โอ้ไปแช่ใส่หม้อ
เจาะดาว
ใส่ใส่หม้อนี่ เออเอาไปใส่ใส่หม้อก่อนเนาะ โอ้แนวนี้นะขั้นตอนเนาะท่านผู้ชมถ้าเฮาบ่มาเฮาก็บ่ฮู้บ่มาสัมผัสวิถีชีวิตนี่ก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดขั้นตอนการเฮ็ดส้มผักของอยู่เขตบ้านนอกเฮานี่เป็นจังไดเนาะอันนี้มันมาเจอขั้นตอนเลยนี่นี่เรากำลังสิเอาใส่
ฮะ
โอ้โอ้จังซี่เนาะเราต้องได้ล้างสะอาดข้างในบ่นี่ก็ล้างนี่แหละเนาะ
เดินเรียวนึงแก
มันเรียวจ้ะ
ตัวเรียวนึงเนาะ โอ้ถือว่าบ่ได้
อืม
เรียวน้ำเรียวแต่ไอ
ล้างเนาะ
ไม่ล้างเลย
ตี
ล้างสะอาดแล้วจะเอามาตำ
โอ้
หลังจากตำแล้วก็เอาไปเสื้อไปเซเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
บัตรชีเซเนี่ยเราจะซื้อเกลือซื้อมะมะเขือ
อืม เสร็จแล้วใส่เกลือหมกเพชรเนาะ <laughs> เจาะเบี้ยวเจาะเจาะบอยเจาะเตี้ยว
เออจองบอย
บ่อยเพื่อจะเกลือละลาย
เออ ใส่แต่เกลือละละ โอ้ใส่เบิ่งขั้นตอนเบิ่ง <laughs> เออ เกลือเนาะ นี่ เอาน้ำใส่แบบนี้เนาะเด้อ
เออเสื้อกับเสื้อมีลายเนาะเกลือเนาะหน่อยนึง
ใส่หน่อยหนึ่งใส่ใส่ใส่ไปแล้ว โอ้ใส่หลายเนาะน้ำเนาะเด้อเนาะ
โฮมพักไปแล้ว
โอ้ทางนี้เขาเฮ็ดนั่นเนาะ จากมื้อนี่ได้กินนี่
ตรูคันจิจ้า กันยา
ไข่มันส้มในมื้อเช้ากินเลยเนาะ
โอ้
บ่เกินสามมื้อส้มแน่นอน
<laughs> สามมื้อได้กินเนาะ โอ้ง่ายๆท่านผู้ชมเขาเจ้ากิน นี่ขั้นตอนนี่นี่ได้ขั้นตอนเขาเจ้าบ่ได้คั้นเขาเจ้าตำเอา เนาะตำแล้วเอาเกลือมาใส่จังซี่แล้วก็เอากวบกวบมีแนวกวบบ่ กวบไว้เนาะ ปิดไว้ให้มันส้มเนาะ
จุแก
ฮะ
ปลาแกะกระจุแกดอกกี่ตับอ่ะ
อืม กระโดดเลยกระโดดเลย
อ่าเดี๋ยวเขาเอาปลามากบ
เออ เออ เอาบ้างอะไร
เออ
ต้มบ่ต้มกิน <laughs> ไปไปทุกบ้านมีทุกบ้านเนาะหน่อไม้นี่
ยำอบัง
ยามยามมัน อันนี้ได้ไหมยังฮะข้าวเปียก จ้าบ่
จ้า
จุย
จ้า โอ้ต้มใส่ยังนี่ <laughs> จ้าแอมเนาะ <laughs> ยังไงอยู่จะคนนี่ฮะ อยู่กันอยู่อยู่จะคน
สองคน
สามคน โอ้หนึ่งสองสาม โอ้ผู้หนึ่งเลยสะผัวเจ้าได้สะ
หัวเจ้าไปแล้ว
ผัวผัวเจ้าบ่เป็นผัวค่อยผัวเจ้า
หัวเจ้า
<laughs> ผัวค่อยไปแล้วว่าสินะ <laughs> เออเอาขอบใจเด้อ มันชวนมันชวน โอ้ได้มาเห็นวิถีชีวิตการเฮ็ดส้มผักของเขาเจ้า <laughs> การเฮ็ดส้มผักของเขาเจ้าอยู่ในเขตนี้ ก็ถือว่า ได้ความรู้ไปอีกอย่างเนาะ คิดมานะไปแล้ว <laughs> เพิ่นอายเพิ่นอาย โอ้คักเว้ย บ้านนี้มีแต่ สามหลังคาเนาะอยู่ในเขตนี้ <laughs> โอ้ มีน้ำบาดาลมัน ตะเบินเด้อบ่
มันเพ่แล้วเนาะ
ตรังไป <laughs> บ่เข้าใจภาษาลาว <laughs> เออ มีสามหลังเท่านี้บ่เฮือนแถวนี้ มีสามหลังนี่ สีดุงสามบ่ได้ได้ป่ะสามหลังนี่บ่ได้ได้ป่ะ สามหลังคาบ่ได้ได้สามหลังคาเฮือน
ไปไปเอล
ไปดง เออกำลังสานสวิงว่ะ มันส่วน ขอขึ้นไปเบิ่งได้เด้อ บ่ได้ได้ป่ะขอขึ้นไปเบิ่งนี่ภาษาเจ้านี่ <laughs>
อันกิเต้อาชูชอ
เอออันนั้นจะครูสอนอะไรเลย <laughs> เออ รักสารสวิงเนาะ โอ้ ภาษาบรูนี่ว่าได้นี่ภาษาบรู บ่
Anu
อนุวก
eh
โอ้ไว้ไปซ่อน
eh
<laughs> โอ้ผู้หญิงกระสานเป็นนะผู้ชม เนาะอันนี้เป็นอนุวกก็จะว่าเนาะ
Anu
อนุวกเนาะ ไปสาน <coughs> สานแล้วไปซ่อนนะผู้ชมโอ้เอาไว้ไปซ่อนยังนี่ซ่อนลูกเขียด ลูกกบ
Lo
กระดัง
Chia eh
เสียโอ
eh
้ ไปซ่อนเสียเนาะ
eh
ซ่อนอยู่ไส อยู่ห้วยป่ะ
Padao
ปะเด้อ อยู่ห้วย เออไปซ่อนปะเด้อหาอยู่หากินได้อยู่บ้านนี่ ซ่อนซ่อนป่านี่ หาอาบัง
eh
บ่ <laughs> โอ้นี่เนาะ เดินนึ่งข้าวสุกแล้วบ่นี่ เออ นี่เงินไฟเป็นนะผู้ชม เงินไฟ เบิ่งเนาะเบิ่งเงินใหญ่ เออ มันชวน <laughs> มันชวนมันชวน เออขางเข้าอีกเนาะ โอ้ยท่านผู้ชมบ่เห็นหุ่งเนาะ มันมืด เขาจะ เอาเข้าย่างไฟดังย่างไฟไว้เพื่อให้มัน อันนั้นห้าวแล้วก็ไปสีเนาะ ตัวนี้มันอ่างเก็บเข้าด้วยเนาะ อ๋อนี่ สางเข้าเขาเจ้านี่เขาเจ้าบ่จะบ่มีเล้าเด้อทางนี้เด้อเขาเจ้าจะสานใส่จังซี่ เอาเข้าใส่นั่นเนาะ อ๋อขอบใจเด้อมันส่วน ลงไปก่อน เดี๋ยวมาตกใส่เกิบก่อน โอเคท่านผู้ชมได้แล้ว ขึ้นไปเบิ่งวิถีชีวิตของเจ้ายามแลงเนาะไกลมา ฟ้ากำลังตึมๆตึมๆอ่า นี่ก็เป็นเฮือนอีกหลังหนึ่งนะผู้ชม โอ้คักเว้ยประตู <laughs> ตัวนี้บ่มีประตู ประตูบ่มีเนาะโอ้ใช้โซลาร์เซลล์เนาะมีโซลาร์เซลล์ปูบ้านติดภูเขาท่านผู้ชมเนาะสวนผักก็มีนี่โอ้แถวนี้บ่มีคอกไก่สังเกตเบิ่งนี่จะเห็นแต่กระย่างไก่จังสิที่เขาเจ้าเลี้ยงอะนะจะเป็นจังสิอืม
ข้างยาก
<laughs> มันชวน
มันช่วย
<laughs> โอ้มาแต่ให้แต่สวนแล้วเนาะครับเนี่ยเนาะ
แม่น
เออกำลังเฮ็ดหยังกินอายะอายะบ่อันคันเว้าอันไม่เท่านี่ว่าได้ได
เออ
อายะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อเอาไม่ยาเลย
โอ้แม่ย่าเจ้า
ยะ
แม่น
ฮะ
อ๋อยะ
ย่าบ่
เอออ๋ออ๋อเยอะ
ยะบ่แม่นอายะได
อ๋อ
อายะละเมียบ่
เอออายะละมีอ่ะ
อันนี้อ๋อ
โอ้
ยะละแม่น
มันยังมีมีเพิ่มมีอ๋อเยอะ
อายะ
<laughs> ภาษาทางนี้ทางบรูทางอันเมืองเซโปนนี่คันอายะแล้วแม่นเมียเนาะเออถ้าว่าทางอันเมืองนองมังกองแล้วแม่นอายะแล้วแม่นไม่เท่าไหน
ยา แม่เฒ่าแถวนี้นะเขาเอิ้นว่าหมูยะ
มูยะ
เอออ้อยะอะไรแม่นยา
โอ้ อูยะมูยะ
อ้อยะ
โอ้ ออยะแล้วแม่นย่า
เออ
คันไม่เท่าละว่าได้ไหน
หมูยะ
มูยะ
สุราเขาเอิ้นยะเอ้ยยะเอ้ยน่ะแม่นหมายถึงผู้เฒ่าแหละ
โอ้ โอ
แต่ว่าอายะเอ้ยแล้วโอ้เมีย
้ เมีย <laughs> โอ้ยหัวดังพูดแล้ว <laughs>
เออ
โอ้เฮ็ดหยังกินไม่เท่าตาจ้าบ่
เออ
จ้าโร
ไอ้จักดัง
จ้าครับ
เออเนี่ยแต่จาไหน
โอ้หมักหมักอึ
เออ
เออแกงอันนี้เนาะ
เออ
เข้าไปเบิ่งเด้อเด้อยิงเด้อเด้อ
ยิง
เออยิงนู่เบิ่งโอ้ตะจ้าเนาะ
เออ
มาแต่ให้เลยเนาะนี่เนาะให้แต่สวนเนาะไม่เท่าเนาะโอ้เพิ่นเฮ็ดกินท่านผู้ชมมาเจอเพิ่นกำลังเฮ็ดกินเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึงจะได้เห็นหุ่งอ๋ออาหารเพิ่นท่านผู้ชมอันเสีย
เชียอะไรยัง
เสียกับอันเรียงโอ
อืม้
ปลาละเสียเนาะเรียงแล้วก็ปู
เออ เออ
<laughs> ตาจ้า
เออ
ไปซ่อนบ่
เออ
ไปซ่อนมาเนาะตาจ้ากับนี่บ่ใส่ในนี่บ่
เออ เออแต่จากับนาย
โอ้เจาะ เจาะนี่เนาะ
เออ
โอ้ใส่เจาะหมากฟักเออบ่แม่นหมากอื้อ
เออเออเออ
<laughs> อื้ออื้อเนาะ
เออ
ตึงตื้อตึงตื้อ <laughs> แม่เฒ่ากำลังเฮ็ดกิน
นางเท้า
โอ้เนาะวิถีชีวิตเขาเจ้าแท้ๆแล้วนี่เนาะที่ว่าได้มาสัมผัสกับตัวเองเลยโอเคโอเคนี่กำลังใส่ใส่น้ำเลยนะ <laughs> เพิ่นกำลังใส่น้ำเฮ็ดกินมายามนี้แล้วแม่นเห็นเขาเจ้าเฮ็ดกินเนาะเขาเจ้ากินง่ายอยู่ง่ายท่านผู้ชมแบบอยู่กับธรรมชาติเฮาบ่จำเป็นต้องคิดว่าเออมื้อนี้สิกินหยังล่ะต้องได้ไปซื้อเนาะไปเละไปหาบ่เนาะทางนี้มีสวิงอันหนึงนี่ก็สามารถไปซ่อนปูซ่อนปลาเนาะได้ปูได้ปลาหอยอิหยังต่างๆก็สามารถมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้แบบสบายๆเลยเฮาบ่ต้องมาคือในเมืองถ้าบ่มีเงินแล้วอยู่บ่ได้อยู่บ้านนอกนี่กินจังไดก็กินได้เนาะแบบสบายๆ <laughs> อยู่กันจักคนนี่
อยู่กับ
อยู่จักคน
ครอบครัวปัญหา
โอ้ห้าคนเจ้าละเป็นเขย
บ่แม่นไอ้กกอยู่ในเฮือนเนี่ยบ่มีผู้มาช้าแถวเฮามีแต่แต่งมา
โอ้ แต่งมาเฮือน
แต่งมาเฮือนแม่น
โอ้แต่งเมียมาเฮือน
แม่นแล้วมีแต่มาอยู่นำพ่อนำแม่อยู่เฮือน
อืมอันนี้ก็เมียเจ้าเนาะเอื้อยเนาะนี่เนาะ
แม่น
โอ้เอาเมียที่บ้านได้นี่เมียเจ้าอยู่บ้านใด
บ้านลาก
บ้านลาก
กอกลากนี่เด้
กอกลากโอ้เอามาอยู่พี่
เรียก
เรียกเออ
อ่า
ว่าง่ายๆให้ก็เรียก
บอนเฮาอยู่แหละ
เออบ้านเจ้าอยู่นั้นอื
เขตเขตเฮาเฮ็ดเวียกอยู่หั่น
ม <laughs> เป็นมาอยู่นี่เนาะอยู่อยู่แถวนี้แหละเฮ็ดหน้าบ่เฮ็ดให้เฮ็ดหยังแถวนี้
เฮ็ด นาบ่มีมีแต่เฮ็ดไร่
เฮ็ดให้เนาะ
แม่น
โอ้อยู่เทิงภูพุ่นแล้วเนาะทางถ้าค่อยไกลมาแม่นบ่
แม่นแหละ
โอ
กี่ใช่
้
ไรเนี่ยอะไรงี้
ปลูกสไลด์สไลด์เหรอแม่นหยังเขาให้
ให้โดยใช่
ไรแล้วแม่นให้
เออโดยสไลด์โอ้ปลูกเข้าให้อยู่เทิงภูเดือนได้เขาเจ้าทางให้
เดือนเริ่มแต่เดือนสามเดือนสี่พู้นแหล้ว
เดือนสามสุดละ
เดือนสามเนาะ
เดือนสามพู้นล่ะ
โอ้แล้วก็จูด
หยุดยามเดือนห้า
เดือนห้าจูด
แม่น
แล้วก็เฮือเดือนได้ปลูกเข้าบ่นี่
ปลูกเดือนหก
เดือนหกโอ้เดือนผลเก็บเกี่ยวเด้เดือนได้เก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวเดือนสิบเอ็ดคือกัน
เดือนสิบเอ็ด
แม่น
โอ้มีเวลามีเวลาพักอยู่บ่
ก็มีอยู่บัด
แต่ละปี มีบ่บัดเกี่ยวเข้าแล้วเนาะ
พูดแล้วก็พักเอาเดือน
พักพักจากเดือน
สามเดือน
โอ้ได้พักสามเดือน
แม่น
เออแล้วก็ไปเฮ็ดอีก
ก็ได้
ทางให้เฮ็ดอีก
แม่น
<laughs> อาชีพประจำวันเลยเนาะแบบนี้เนาะ
แม่นนะ
ทุกมื้อหาอยู่หากินได้ไปหาอยู่หากินอยู่ไหนอะ
หากินหาอยู่ก็หากินแบบธรรมชาตินั่นแหละเขามีหยังเราไปหามื้อนั้นมื้อนี้ยามนี้มันได้หน่อไม้เนาะก็หาหน่อไม้กินเออยามใดบ่มีหน่อไม้ก็หาผักหาหญ้าอันอื่นมากิน
อ่า อืม โอ้แสดงว่าบ่ได้ซื้อเนาะ
แม่นบ่ได้ซื้อ
มี มีแต่ซื้อ
บะ บางเวลาก็มีเวียดมาขายเขาก็ซื้อนำเวียดหั้นแหละ
เอ อมีแต่เฮาซื้อคันสิว่าแล้วก็ซื้อแต่แป้งนัว
เออแป้งนัวเกลือเท่านั้นบักเผ็ดบางอย่างก็ขาด
เกลือ เออมักเผ็ดเด้ มักเผ็ดก็ได้ซื้อบ่
ขาดปลูกก็เราซื้อนำเขา
เอ อเท่านั้นซื่อๆมันนี่เจ็บไข้ได้หนาวได้ไปเข้าห้องหมออยู่ใช่มัน
แม่น สุขศาลา
มีสุขศาลาเนาะแถวนี้เนาะ
มีอยู่บ้านตะเปือพุ่นนี่กลายประมาณสองสามบ้านนี่กันเอาไปฮอด
เออบ้านตะเปื้อ โอ้ ไกลไกลนี่ไปประมาณสองสามบ้าน
แม่น
ก็ฮอดตะเปื้อ
แม่น
โอ้ ก็ใครแน่เนาะบัดนี้เนาะห้องหมออยู่ใกล้นี่
ไกลแน่แต่ยังบ่สะดวกนำเส้นทางนี่แหละมันยังยาก
เส้นทางยังลำบากอยู่เนาะ
แม่น
บ่มีไฟฟ้าบ่
บ่มี
มีแต่ใช้โซลาร์เซลล์
แม่นใช้แสงตะเวนนี่แหล้ว
เออ โอ้ใช้แสงตะเวนอยู่กับธรรมชาติ เป็ดไก่นี่เด้อันเอาหยังเกลือมัน
เอาบางเวลาเรามีบ่เป็นเจ้าของมีกินเราก็เอา
เข้าไป
เขาเปลี่ยน
เออตำข้าวบ่อยู่นี่ยังตำข้าวอยู่
ยังมีอยู่
เออมีคกตำข้าวเนาะ มีแต่อาชีพ ปลูกฝังเนาะ
แม่น
เที่ยวนี้เออยังธรรมศาสตร์อยู่ท่านผู้ชมอ่ะขอบใจหลายๆเด้อ
จ้าๆๆขอบใจหลาย
โอ้ยโชคดีคือกัน
มาไล่กันแน่มาไล่
อ่านะท่านผู้ชม <laughs> บ้านนี้มีแต่ แต่ละบ้านนะมีแต่สองสามหลังเนาะ อยู่ติดๆกันคือจังซี่อยู่ใกล้ๆภูนี่แหละ เนาะ แล้วเขาเจ้าก็ ยังต่ำเข้าอยู่ เนาะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็ มีห้องสีแต่ว่าสามหลังนี่บ่มี เนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงเบ้ธรรมดาแล้วก็เฮ็ดให้อยู่เทิงภูเนาะบ่มีนาแถวนี้เพราะว่ามันเป็นภูมาเด้ แล้วก็เส้นทางก็ยังลำบากอยู่ เนาะบ่มีไฟฟ้าอาศัยอยู่แต่สองสามครอบครัวกลางป่าดงเลยบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าใช้ชีวิตอยู่ได้จังใดก็คือเห็นนั่นแหละเนาะเขาเจ้ากินง่ายอยู่ง่าย อยู่กับธรรมชาติคือจังซี่แหละดังที่ท่านผู้ชมแนมเห็น เอ้า จังใดก็ตาม <laughs> ไปติดตามเส้นทางการเดินทาง ของมาตุกเนาะ เพราะว่า มาตุกต้องได้เดินทางต่ออีกเพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วบ่ฮู้ว่า <laughs> เส้นทางการเดินทาง หรือว่ามื้อนี้บาตุกจะไปนอนไสยังบ่ฮู้เลย ต้องไปเบิ่งไปติดตามรับชมนำกันใน ปุ๊ เส้นทางที่เราจะเดินไป <laughs> ง่ายหรือยากเบิ่งต่อหน้าเลยท่านผู้ชม โอ้ก็โดย เออ โดยโดยเนี่ย
ได้ใช
โดยส่ไล
เออ
โอ้เขาให้ ยามเลงเห็นเพิ่น ตามเข้าท่านผู้ชม ดง ดงไม้บ่นี่ดงไม้
เออเออ
ไหนเด้
นี่ต้องตาจ้า
โอ้ ดงตาจ้า
เออ
มีเอิ้นโคเนาะ
เงินครัวเงินเฮ็ดกินเพิ่นว่าว่าดงตาจ้า โอ้งามเว้ย <laughs> สองหลังติดกันเบิ่งคักๆ เป็นเฮือนสองหลังติดกัน เนาะแต่ก่อนเนี่ยเขาเจ้าก็สิอยู่เฮือนหลังนี้แต่เดี๋ยวนี้ได้เฮือนหลังใหม่ หลังใหญ่แล้วก็เลย ปาเฮ็ดเฮือนครัวบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เนาะ โอ้คักเว้ย <laughs> เฮือนหลังนี้ เป็นเฮือนคันสิว่าล่ะ <laughs> คือเฮ็ดลิ้นนี่เนาะเฮือนแบบอยู่แบบง่ายๆนะ บ่แม่นว่าเว้าให้เขาเจ้านั่นนี่ได้แต่ว่ามันหมายความว่ามันมีความสุขนะ <laughs> บ่จำเป็นต้องมีเฮือนหลังใหญ่นะ เขาเจ้าอยู่กับธรรมชาติบ่ได้ต้องแข่งแย่งแข่งขันกันว่า ไผจะมีหรือว่าบ่มีนะเพราะว่าธรรมชาติมันปั้นแต่งมาคือจังซี่อยู่แล้ว นี่ มันง่ายๆสบายๆท่านผู้ชมเนาะ <laughs> มันบ่คิดว่าต้องแข่งขันกันว่าเออมื้อนี้เราตื่นสวย <laughs> เราบ่ได้มีอยู่มีกินเนาะเพราะว่าเขาเจ้ามันสร้างมาอยู่แล้วอยากหาหน่อไม้เข้าป่าเข้าป่าไปเลยนี่นี่ก่อนหน่อไม้ <laughs> นี่ใกล้ๆนี่ <laughs> มันสบายเนาะอยากหาปูหาปลาหาตามห้วยนี่ก็ได้ มันสะดวกไปหมดทุกอย่างนะ <laughs> เนาะนี่เงินหลังน้อยๆตั้งอยู่กลางป่า ถือว่าสุดยอดแห่งความสุขท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวมาเบิ่งบ่อนเขาเจ้าเอาน้ำใส่น้ำเขาเจ้าส้มใสอยู่ใสเนาะไปเบิ่งน้ำกัน <laughs> วันส่วน <laughs> วันส่วนล้างถ้วยป่ะ <laughs> โอ้นี่เนาะบ่อนนะเดอะเดอะลินป่ะเดอะลินโอ้บ่แม่นน้ำห้วย
เออ
โอ้ล้างถ้วยอยู่นี่เนาะโอ้เบิ่งน้ำมันมาทำไมเออเอาเด็กธรรมชาติธรรมชาติเลยนี่เอาหญ้านี่จากนี่มาถูหม้อเนาะนี่ก็เจ้าคัดนี่ <laughs>
หอมหอดดาวอะไรตะกาวแต่
โอ้แนวนี้เลยเนาะ
เออ
โอ้เอมเนาะเดือดนี่เนาะ
แอมเต็มดาว
อ่ะ
เลยได้
โอ้คนกินน้ำนี่มาแต่เกิดเลยมันจะเนี่ยมาล้างถ้วยอยู่นี่เนาะเครื่องเจ้ามันบ่นี่เครื่องไหม
เบิร์
เบิร์นโอ
เรื่องเย้อะ
ของคนอื่นเนาะโอ้เจ้าเอาน้ำอยู่ในนั้นมากินนะเดืออยู่นี่เนาะ
เออ เออ
โอ้เพิ่นเอาน้ำอยู่นี่เมื่อกินเมื่อส้มไซนะบนล้างถ้วยก็มาล้างอยู่นี่ใกล้ๆกับเพื่อนเพิ่นนี่แหละ <laughs> เดอะนี่เนาะใกล้ๆนี่นะท่านผู้ชมเอาเพิ่นเอาเด้อล้างแบบธรรมชาติเนาะเอาขี้ทรายแล้วก็เอาหญ้าเอาหยังพัดสีแล้วก็แล้วคิดเบิ่งว่าแจวซ้ำใด <laughs> อยู่ได้ซ้ำใดน้ำนี่เจ้าฮู้บ่น้ำมาจากไสพุ่นเทิงภูพุ่นใด <laughs> น้ำที่เขาเจ้าใช้นี่ได้บ่ธรรมดาเด้ <laughs> มันบ่แม่นน้ำมีสารพิษสารเคมีเด้จากธรรมชาติปั้นแต่งขึ้นมาล้วนๆเนาะคิดเบิ่งอันที่เขาเจ้ามาเฮ็ดนี่บ่มีบ่ต้องการต้องใช้ท่อยางอย่างต่างๆนี่ไม้ไผ่เลยนี่ผ้าเป็นบิ้ง <laughs> เอาไม้เพียงอันหนึ่งค้ำสบายสบายเนาะสุดยอดของธรรมชาติเลยจังซี่เนาะใครได้มาสัมผัสนี่โอ้ยสุดยอดแห่งความสุขท่านผู้ชมเอ้าอันนี้แม่นความสุขโดยแท้จริงเลย <laughs> บ่ได้มีหยังปั้นแต่งบ่จำเป็นต้องไปเจาะน้ำบาดาล <laughs> หรือว่านั่นนี่ใส่น้ำจากสายภูเลยเพราะว่ามันมาจากธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยเนาะ <laughs> เบิ่งธรรมชาติบ้านเพิ่นนี่งามบ่โคตรงาม <laughs> หาชมยากเนาะสำหรับการเดินทางของบ้านตุกนี่ถือว่า เจ้าจะบ่ผิดหวัง และจะพบในสิ่งที่เจ้าบ่เคยรู้บ่เคยเห็นเนาะมันจะเป็นบทเรียนอันล้ำค่าให้กับคนที่เข้ามาเบิ่งส่องวิถีลาวของบาตุกรับรองบ่ผิดหวังแน่นอนท่านผู้ชมอ่ะกลับเข้ามานี่น้อยหนึ่งท่านผู้ชมเนาะยังมีข้อมูลที่อยากให้อยากให้ท่านผู้ชมนี่ได้รู้ได้เห็นได้รับรู้นำกัน อันนี้เป็นเฮือนของผู้หญิงที่ถือผ้าบอนที่ว่าตำคกอยู่นี่หรือว่าตำเขาเรียกว่าตำบัดเวียบัดเนาะหรือว่าตำพักนั่นแหละท่านผู้ชมเฮ็ดส้มผักแล้วกำลังสิได้ลูกหรือว่ากำลังสิเกิดลูกเนาะอันนี้ใกล้ๆเฮือนนี่เลย คือเฮือนที่แม่ยิงคนดังกล่าวนั้น ถือผ้านั้นจะมาเกิดลูกอยู่นี้เขาเจ้าจะบ่ให้เกิดอยู่เทิงเฮือนเขาเจ้าจะให้เกิดต่างหากแล้วจะมาอยู่นี่จนครบกำหนดเนาะครบกรรมโอกกรรมประมาณเจ็ดมื้อหรือว่าสิบสี่ สิบห้ามื้อเขาเจ้าจะมาอยู่นี่นี่นี่เป็นเฮือนหลังน้อยๆนี่นี่เห็นเนาะมาอยู่นี่ได้มาอยู่ <laughs> แบบบูฮานั่นเลยท่านผู้ชมไหมยังแต่ขาดแต่มุงหลังคาเนาะเป็นเฮือนที่เขาเจ้าจะออกลูกจะเกิดลูกจะมาอยู่นี่นี่เนาะเออในบางหินแห่งเต็กเกิดอยู่ป่าแต่ว่าหินอยู่นี่เนี่ยเขาเจ้ายังใส่เนาะให้เกิดอยู่ใกล้ๆเฮือนนี่เฮือนบ่ได้ไกลใกล้ๆนี่แต่ให้เกิดอยู่ต่างหากเนาะสาเหตุหรือว่าเหตุผลก็คือถ้าเราเกิดอยู่เฮือนเนาะมันบ่หนึ่งบ่สะดวกสบายสองมาก็คือแม่ยิงถือผ้าหรือว่าเกิดลูกออกลูกนั้นมันจะเปื้อนเปื้อนกับเฮือนพ่อแม่ต่างๆต้องได้ไปเกิดอยู่พุ้นเนาะต่างหากเพราะว่าย่านบาปหรือว่ากรรมเนาะบุญคุณพ่อแม่เนาะเขาต้องไปไปเกิดอยู่พุ้นต่างหากท่านผู้ชมนี่เส้นทางของเราเดินทางมานี่เรามาทางนี้เนาะแล้วเราก็ไปตามห้องภูเจยภูเนาะก็จะมีแต่ละหมู่บ้านบ้านละสองสามหลังคาสี่ห้าหลังคามาเรื่อยๆเนาะจนมาพบหมู่บ้านนี้นะนี่ก็ใกล้ๆกันนี่แหละตามสายทางที่เรามาถามว่าเพิ่นทุกข์บ่มีความสุขบ่ <laughs> บ่ตุกรับประกันความสุขเลยว่าที่นี่มีความสุขแน่นอนรับประกันนี่ <laughs> อ๋อเบิ่งสัตว์เลี้ยงพวกนี้เนาะงัวควายหลายหลายเนาะนี่สัตว์เลี้ยงของเพิ่นนี่เพิ่นจะเลี้ยงตามภูตามผานี่แหละเนาะก็แบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะบ้านติดภูเขาท่านผู้ชมผู้งามๆเลยโอ้มันส่วน ควายหลายเนาะควายเจ้าบ่โอ้ควายพวกนี้
กันเลยนายบ้านปากแก่
<laughs> มันมันเข้ามาบ่
เออเขามานี่หัวนี่
เออเข้ามาหัวนี่โอ้เพิ่นไปเลี้ยงอยู่ไสเลี้ยงอยู่ภูบ่
โอ้พูดเลย
เออสองสี่หกแปดเก้าปล่อยตามธรรมชาติเลยเนาะ
เออธรรมชาติปล่อยเลย
<laughs> ปูมีแต่ตัวใหญ่ๆปูอยู่ในกล้องตะล่างก็เห็นว่ามันย่างมาหาเอาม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 าเลยมาเลยมาเลยมาเลย <laughs> เอ้ยราคานี่หลายหมื่นตัวโตนี่ท่านผู้ชมราคาหลายหมื่นสุดๆเลยนี่เบิ้งนะโปกไปทางนอกพุ่นเนาะป่าไม้หลายเนาะหน่อไม้ก็ใกล้ๆเฮือนเลยเนาะคันจะกินนั่นธรรมชาติสุดๆเนาะอันนี้มันสุดยอดแห่งธรรมชาติเนาะมีสัตว์เลี้ยงมีดินดอนตอนหญ้าอุ้ยไม่อยากจะบรรยายบรรยายบ่หมด <laughs> ความสุขมันอยู่ที่บ่ไกลเกินเอื้อมท่านผู้ชมใกล้ๆนี่เลย <laughs>